ยันเรื่องอะไรอะคุยไปมั่งอะสองอันอะแล้วพยายามอัดเป็นวิดีโอลงโน้ตไว้นะถ้าไม่ลงโน้ตคนใหม่มามันจะไม่ได้ดู นะอันนี้สอนเรื่องธาตุนะครับ ที่เราบอกว่าน้ำปะทะไฟนะอันตรายเนี่ยนะเห็นไหมอ่ะน้ำปะทะไฟเออนะอันกล้องไกลๆก็ได้จะเอาเป็นกล้องโซนไกลนี่กล้องไกลน้ำปะทะไฟมันคือปะทะที่แบบน้ำน้ำดับไฟน้ำปะทะไฟเนี่ยเราดูแผนผัง นะแต่โดยความรู้สึกมันก็รู้น้ำกับไฟมันดับกันแต่นี่เราดูแผนผังนะถ้าตรงกันข้ามเนี่ยมันก็จะปะทะกัน อ่าเป็นน้ำดับไฟน้ำปะทะไฟมันคล้ายๆกับหมาชงมังกร ลิงชงเสืออย่างเงี้ย มันหนัก อืมแล้วเราดูเนี่ยเราดูธาตุกำเนิด แล้วธาตุนักษัตริย์แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราดูตัวเองก็ดูไล่ไปนะครับแต่อันนี้เอาผัวเมียก่อนนะฮะถ้าเมียเป็นไฟ ผัวเป็นน้ำธาตุกำเนิดนะ มันก็ปะทะกันอันนี้ไม่ดีนะครับก็ต้องแก้นะก็มีวิธีแก้อยู่นะครับอ่าคราวนี้มาดู แล้วอันเนี้ยน้ำเนี่ยถ้าถ้าวนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเห็นไหมคือการเรียงธาตุเห็นไหมน้ำให้กำเนิดไม้ ไม้ให้กำเนิดไฟ ไฟให้กำเนิดดินดินน่ะมันก็ก่อเกิดโลหะถูกไหมทับถมกันเป็นโลหะโลหะก็ไปหลอมเหลวเป็นน้ำก็ย้อนมาน้ำให้กำเนิดไม้อีกนะครับ ถ้ามันถอยหลังที่เราชอบพูดว่าน้ำอ่าถ้าถอยหลังหมายความว่ามันทวนเข็มนาฬิกา คือน้ำแล้วมันย้อนมา โลหะโลหะย้อนมาดินอย่างเงี้ยอันนี้เขาลาดถ้าถ้าถอยหลังมันก็จะรอง รุนแรงรองจากปะทะ โอเคไหมอ่าเขาเรียกธาตุถอยหลังนะครับดีที่สุดคือธาตุเรียงกัน อ่าดีที่สุดดีรองลงมาคือเรียงแต่กระโดดข้าม งงไหมอ่าถ้าถอยหลังเนี่ยก็คือ ทอนกำลังอะแหละนะแต่ปะทะแรงสุด อ่าแรงรองลงมาคือถอยหลัง ถ้าถอยหลังเจอกันอย่างนี้เลยก็ก็แรงกว่าแต่ถ้าถอยหลังไม้มาโลหะ นะไม้บนมาโลหะนี่เป็นอะไรกลายเป็นปะทะแล้ว ถูกไหม ขวานไปตัดโลหะ นะ ไม้เนี่ยปะทะกับอะไรบ้าง ไม้ปะทะกับดินไม้ปะทะกับโลหะ สรุป
มีคำถามค่ะ
ไม้ ครับ
คือเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นทอนหรือว่าส่งเสริม
ก็นี่ไงส่งเสริมคือมันจะเรียงตามไงไม้กำเนิดไฟคือส่งเสริม
คือตัดเริ่มต้นที่ธาตุไม้
ไม่ต้องเริ่มเริ่มตรงไหนก็ได้ส่งเสริมหมดแต่ตามเข็มนาฬิกา
สมสมมติสมมตินะคะ สมมติว่าภรรยาเป็นธาตุน้ำ
อ่า ถูก
สามีเป็นธาตุไม้
ถูกก็ส่งเสริมกัน
ส่งเสริม
อ่า
แต่ถ้าขัดกันก็คือมัน ทวนกับ ทวนเข็มนาฬิกานะ
สามีไม้ ภรรยาน้ำก็เสริมไง
อ๋อค่ะ
ภรรยาเสริมสามี อ่าแต่ถ้าสามีไฟภรรยาน้ำ อันนี้ปะทะ ถ้าสามีไม้ ภรรยาโลหะ อันนี้ก็ปะทะ ปะทะหนักสุด ปะทะทอนกำลังส่งเสริมสามอย่างปะทะคือทำลายอ่ะเรียกตามช้าเลยทำลาย คำว่าทำลายมันดีไหม
ไม่ดีค่ะ
disruption ทำลายแล้วเกิดใหม่
ทีนี้ถ้าเป็นแบบว่าเออ
อย่าให้เกินห้าเกินห้าแล้วเกินห้าแล้วแล้วกดวางแล้วนั่นใหม่
หุ้น หุ้นส่วนธุรกิจหรือว่าเป็นเป็นอ่ะอย่างเช่นเอ่อมี
ทุกอย่าง ลูกผัวธุรกิจ
มีโลหะ
อืม
โลหะกับไฟเหรอ
โลหะ มีน้ำ มีไม้ แล้วก็มี
หามาเติมให้เต็ม
แล้วก็มีดิน
มีอะไรบ้างนะ
สี่คนนะคะมีดิน
นี่ดิน
โลหะ
โลหะ
น้ำ
น้ำ
ไม้
ไม้ก็ก็ก็ดีอ่ะ
ไฟไม่มี
ก็ไม่มีก็ดี
ดีใช่ไหมคะ
อ่ะ ก็มันก็เรียงไง คือถ้า ลูกอาจจะแม่เนี่ยเป็นน้ำ พ่อเป็นไฟน้ำปะทะไฟลูกเกิดมาเป็นไม้มันก็เรียงก็จบ การแก้คือการเอาเข้ามา กับเอาออกไปนี่คือหลักนี่หลักเลยนะ อ่ะเอายกตัวอย่างหมอหมอเป็นน้ำ
อือฮึ
ผัวเนี่ย เป็นไฟ แม่งทะเลาะกันตลอดวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วเงินเงินก็บางทีทำธุรกิจก็ขาดทุนมึงก็เลือก มึงจะเอาลูกไม้หรือมึงจะหย่ากับผัว
โอเค
จบไหม
แบบแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
แต่ถ้าเอาผัวใหม่ไม่ได้นะเอาผัวใหม่ปีไม้ไม่ได้นะ
<laughs> กำลังจะพูดเลย ว่ามันเลี้ยง
กูได้ยินมึงคิดไงกูบอกแล้วกูมีจินตมยะไง
หนู หนู หนูกำลังจะพูดประโยคนี้ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกให้เอาเข้า
ก็กูได้ยินไงไอ้กูได้ยินอย่าให้เลยห้านาที
อย่าให้เข้าบอกว่าให้เอาเข้ามา
เออ
ให้เอาเข้ามาเสร็จปั๊บหนูก็คิดว่าหาคนมาเติม
คือถ้ามึงเอาผัวเข้ามาอีกคนเนี่ย
มีลูกมันมียากถูกปะ
ฟัง
มีผัวคนใหม่มีง่ายกว่า
ถ้ามึงเอาผัวคนใหม่เข้ามามึงจะโดนลูกกระปืนก่อนไง
อืม
มันจะไม่ทันได้โดนทำลาย <laughs> มึงจะตายก่อน <laughs> มึงไม่ต้องรอฮวงจุ้ยหรอกไอ้เหี้ยมึงตายก่อน
โอเคค่ะ
โอเคไหมเก็ต